วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็จะมีการจัดการเลือกตั้งซ่อมกัน ห้า เขตจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมค่ะ ซึ่งบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดสุรินทร์สองพรรคการเมืองใหญ่นั้น ก็มีการตั้งเวทีปราศัยเพื่อที่จะให้แกนนำมาช่วยผู้สมัครหาเสียงค่ะ โดยเมื่อช่วงค่ำวันนี้นะคะ ในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ทางพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทย เปิดเวทีประชันกันเพื่อปราศัยใหญ่ ช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามของแต่ละพรรค โดยพรรคเพื่อไทยนั้นเปิดเวทีบริเวณสนามกีฬา ในเขตเทศบาลตำบลกางแอน มีแกนนำพรรคอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทย นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทย พลเอกพัลลภปิ่นมณี รวมทั้งสสกว่า สิบ คนด้วยกัน ขึ้นเวทีร่วมปราศัยหาเสียง ให้กับนางปฏิดา ตันติรัตนานนท์ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ท่ามกลางประชาชนและกลุ่มคนเสื้อแดงที่มารอรับฟังกว่า สองพัน คน ซึ่งเนื้อหาของการปราศัยหาเสียงนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการโจมตีการบริหารงานของรัฐบาล รวมถึงการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดง ทั้งนี้ทางพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่านางปฏิดาจะชนะการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านพรรคภูมิใจไทยครับก็ได้เปิดเวทีปราศัยบริเวณสนามตรงข้ามโรงแรมทองเพกาเขตเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทเพื่อช่วยนายสุภรักษ์ควรหาผู้สมัครหมายเลขสองของพรรคหาเสียงมีแกนนำของพรรคอย่างนายโสพลสารัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุประชัยโพสุรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำทีมและสสต่างจังหวัดขึ้นเวทีปราศัยมีประชาชนมาร่วมฟังกว่า สองพัน คนครับโดยการปราศัยเนื้อหาส่วนใหญ่พูดถึงผลงานโครงการต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการในกระทรวงที่มีรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยอย่างการส่งเสริมปลูกยางพาราโครงการถนนปลอดฝุ่นซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยมั่นใจว่าผู้สมัครของพรรคจะชนะการเลือกตั้งเช่นเดียวกันครับ
ส่วนในเขตเลือกตั้งอื่นๆ อีก สี่ เขตจังหวัดนะคะ อย่างเช่นที่ขอนแก่น อยุธยา และนครราชสีมา ผู้สมัครที่เป็นคู่แข่งของแต่ละพรรคต่างก็เร่งหาเสียงกันในช่วงโค้งสุดท้ายกันอย่างคึกคักค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ใช้ทั้งวิธีเคาะประตูบ้านขอคะแนน และก็เปิดปราศัยย่อย ก่อนที่จะถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ห้ามมีการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
วันนี้ โดยการให้จึงมากราบ